ตกลงความรักของหลานเป็นยังไง
ความรักอะไรกันครับตา
ก็รักครั้งแรกของหลานตาไงทำไมไม่บอกรักเขาไป
ต้นกลัวว่าถ้าต้นบอกมันไปอ่ะ ทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมสิครับตา
พี่ต้น
ตาล
กูรู้ว่าในใจกูยังมีเรื่องแก้วอยู่ถ้ากูไม่เคลียร์เรื่องแก้วอ่ะไม่มีหน้าไปแต่งงานกับตาลว่ะ
นี่ร้านหนังสือเหรอคะยาย
ยายมีสมุดคาถานะ
ไม่ดีกว่าครับยาย
คาถาสาวตลอดกาล
วันนี้เองไม่รู้เลยเหรอว่าเจ้าแก้วน่ะออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว
นี่ลุงเอาอะไรมาพูดอะครับ
กูว่าให้แก้วเป็นความทรงจำดีๆของกูอย่างนี้ต่อไปอ่ะมันน่าจะดีที่สุดละ
แต่มึงสัญญากูอย่างดิถ้าภายในสามวันมึงตามหาแก้วไม่เจอตัดใจซะ
ไอ้สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกูไม่เคยลืมแก้วเลยเว้ยกูตามหาแก้วตลอดจนช่วงเนี้ยเหมือนกูจะเจอแก้วอยู่ใกล้ๆอ่ะ
แล้วเด็กผู้หญิงที่มึงเจอ หน้าเหมือนแก้วตอนอยู่ม หก เลยเหรอวะ
น้ำแข็งลอย
เฮ้ยสู้เหรอสู้เหรอ
สรุปพี่ต้นรักตาลหรือเปล่าคะ
ตอนนี้พี่กลับมาอยู่กับตานี่แล้วไง
ตาลไม่เคยรู้สึกเลยว่าพี่ต้นอยู่ตรงนี้
เฮ้ยต้นถ้ามึงเจอแก้วจริงๆอ่ะ มึงจะทำไงวะ
เผื่อว่าถ้าเราเรียนจบกันไปอ่ะ ต้นจะยังคิดถึงแก้วอยู่ไหม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะต้นก็จะอยู่ข้างๆแก้วตลอดไป
ต้นแก้วตลอดไป